เลขน้าอ้วนมาแล้ว งวด 2 พฤษภาคม 2565 ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งนักแนะแนวทางชื่อดังในการใบ้หวยสำหรับน้าอ้วน และสำหรับในงวดนี้ 2 พฤษภาคม 2565 น้าอ้วนก็ได้ปล่อยชุดเต็มและชุดตัดมาแล้วเน้นๆ ส่วนจะเป็นเลขอะไรนั้นไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ เริ่มจากชุดเต็ม 3 ตัวนะคะ ได้แก่ 579 088 789 078 077 076 980 และ 086 สำหรับเลขเน้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าน้าอ้วนให้เลขอะไรกัน ตัวเน้นชุดตัดที่น้าอ้วนให้มานะคะ ก็คือตัว 579 ค่ะ สำหรับ 2 ตัวนะคะ ก็ให้อยู่ที่ 79 และ 57 ค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจเลขน้าอ้วนนะคะ แฟนๆ สามารถติดตามให้กำลังใจน้าอ้วนได้ที่เพจ Facebook เลขน้าอ้วนค่ะ นอกจากรัฐบาลไทยแล้วนะคะ น้าอ้วนเองก็ยังวางแนวทางของหวยออมสิน หวยฮานอย หวยลาว ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเลขของน้าอ้วนเขานั้นเด็ดจริงๆ ค่ะ พาเอา FC เฮกันลั่นเกือบทุกวันเลยทีเดียว สำหรับตัวเลขที่นำมาฝากกันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็สามารถติดตามกันได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ขอให้ผ่านเลยไปค่ะ ติดตามให้กำลังใจน้าอ้วนได้ที่เพจน้าอ้วนนะคะ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับฟังและรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ และเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ